จุดชมวิวนะครับ จุดชมวิว ขึ้นไปถ่ายลงถ่ายรูป นี่คือบ้านชายขอบ บ้านชายแดนครับ ไทยกัมพูชานะครับ บ้านจำปานวงนะครับนะ แต่มีหยังน่าสนใจเดี๋ยวผมจะถ่ายพี่ให้น้องชมนะครับ เอาเก็บละนิดละหน่อยนะ เอ้ย ต้นสนอย่างนี้ สนสองใบ ต้นสนส่วนมากผมจะเห็นในโรงเรียนนะครับ ในโรงเรียนที่เรียนประถมนะ ถ้าน้ำเต็มนี่สวยงามนะครับ มาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งคนหาปลาจักหน่อย สนนะครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 อุบลราชธานี กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ตรงข้ามนะครับ ตรงข้ามแหลมสนนี่แหละนะครับ พาพี่น้องไปชมในบ้าน ก่อนที่ชมในบ้านพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพาเบิ่งยายสองคนหาปลาอยู่หั่นก่อน สะพานนะครับ ยายพี่น้อง บรรยากาศดีดี จักคันละเบ็ด จักคันละนะ คันเดียว <laughs> ขอเหรอ อยู่บ้านนาตาวแม่นบ่นี่ เอ้า ยายอยู่บ้านใด คนจำผิด เอ้า บ้านโนนจำปาบ่ โอ้ย <laughs> ผมนึกว่าอยู่บ้านนาตาว บ่ตอดบ่หยังเลยบ่ ว้าย โอ้ นี่อีกลำหนึ่ง นี่ครับ บ้านข้างหน้านี่ก็เป็นบ้านโนนจำปานะครับนะ ซึ่งติดกันนะครับ แล้วก็บ้านจำปานวงพี่น้องนะ เป็นบ้านตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาพี่น้องเด้อครับเด้อ ตรงที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือเขื่อนศาลานาตราวนะครับนี่ เขื่อนศาลานาตราว ซึ่งล้อมรอบด้วยภูเขาแหละครับจ้ะ ล้อมรอบด้วยภูเขา ลำหนึ่งก็อยู่พุ้น โอ้ ลมแฮงเลยพี่น้อง นั่นแหละยาย ฮอดไสล่ะ เอ้า โอ้ย บ่อนอยู่ตัวน่ะ <laughs> ยายบ่เห็นเลยพี่น้อง สงสัยอยู่ใต้สะพาน โอ้ นั่นคือข้ามเขาลูกนั้นไปอีกพุ้นแล้วพี่น้องนะครับ ประมาณ 12 กิโลนะครับ 12 กิโล คันทางตรงๆนะครับพี่น้อง ทางอ้อมๆจักหน่อยก็ 15 กิโลนะครับ จากการสอบถามนะครับ คือชายแดนของกัมพูชานะครับ ป๊าด โอ้ มีแต่ปลานิลว่ะ ปลานิลเขื่อน นี่ ใส่ 2 ตัวโลตัวนี้ โลจักบาททุกมื้อนี้ 80 ตัวนี้รับมาแต่ในเขื่อนเฮานี่บ่ครับ นี่รับมาแต่ในเขื่อน ปลานิล โอ้ย ปลาชนิดอื่นบ่ได้เอาบ่ เอาแต่ปลานิลบ่
บ่ค่ะ มันบ่มี มันบ่ถืก เอาทุกปลาล่ะค่ะ
โอ้ ทุกปลา เดี๋ยวมันมีปลาเดียว <laughs> พี่น้องมีปลาเดียว โอ้ ผมเดี๋ยวสิไปหาปลาขาว ปลาขาวซื้อโลจักบาท
ปลาขาวแล้วแต่ไซส์มันค่ะ
คันไซส์ใหญ่เด้ ให้แห 3 เซน
3 เซนมันรุ่นใด
ก็ประมาณ 3 นิ้ว 3 นิ้ว ขาวอีไทย 3 นิ้ว เออ
มันก็แล้วแต่ค่ะ 30 35 ถ้า
อ๋อ
5 เซนน่ะ 40 อยู่ค่ะ
โอ้ 30 35
แม่น แล้วแต่ไซส์มัน
โอ้ รับซื้อทุกปลาอยู่
แม่นค่ะ
ชายแดนไทยกัมพูชา โอ้ ทุเรียนหลายสวนเลยนะพี่น้อง หมอนทอง
จ้า
ขออนุญาตถ่ายเด้อจ้ะ
จ้า
ยาย โดนปานใดจังสิได้กินนี่
2 มื้อจ้ะ
2 มื้อบ่ จ้ะ เคยเข้าไปสวนทีเดียว สวนยาย
2 วัน บ่เข้าไปถ่ายในสวนหรอก เขาไปยิงโดรน เขาไปยิงโดรน
บ่
ไปหลายอยู่
ผู้ใดเอาโดรนมาลง
เขาหยัง
อันอำเภอบ่ ที่มามื้อนั้นน่ะบ่ โอ้ โอ้ เขาเข้าสวนยายนำ
เขาเดี๋ยวเนาะ เพิ่นเอาไปฮอดไปประกวดอยู่ศรีเกษ
โอ้โห ยายดังเลย
เอาเขาไปประกวดฮอดศรีเกษ
เออ โลจักบาทบ้านเฮานี่ หมอนทอง
ยายขายโลละ 100 เด้
บ่
ขายโลละ 100
โอ้ ถูกเนาะ
ขายถูกเพราะว่าเป็นทุเรียนบ้านเฮา ถ้าเป็นทุเรียนเวียดนามเขาก็ขายส่ำนี้ แต่ว่ามันเป็นบ่แซ่
โอ้ โลละ 100
เอาหั่น ลูกสาวคนไล่
ไง
ขายนะ
เดี๋ยวขออนุญาตทางมึงเด้อ ลองมึง ซ้ำนี่มันจักโล
โลกว่า
โอ้ โลครึ่ง
150 ใบ
โลครึ่ง 150 โลละ 100 เองเนี่ยพี่น้อง ทุเรียนบ้านจำปานวง เนี่ย ฝนสิมาแล้วพี่น้อง เอาอีกจักหน่วยหนึ่ง หน่วยใหญ่ๆ ให้หน่วยใหญ่สุด นี่บ่
ของเลขา
โอ้ย นี่มันจักโลแบบนี้
เดี๋ยวเพิ่นเขียนไว้อยู่มันเนาะ มันสิอยู่ 7 โล
7 โล
น่าจะ 7 โล
700 โอ้ย ถ้าโลละ 106 107 108 คือเก่าคือสิ
เพิ่นเขียนไว้เท่าไหร่
อันนี้เนาะ คือสิพอได้เงิน
แต่ว่าลูกสาวเพิ่นไลฟ์สดขาย เพิ่นขาย 104 นะ
โอ้ แม่นแล้ว ขายส่ง บางทีก็พร้อมส่ง บางทีก็คือว่าแล้วเฮาก็ประกันนำ บางทีนะ
ขายตั้ง 2-3 ตันพุ้นได้ขาย
โอ้
ไลฟ์สดขายนะ
เอาประมาณนี้พี่น้องนะ นี่คือจำปานวง บ้านชายแดนไทยกัมพูชา เดี๋ยวสิไปเบิ่งร้านนั่นอีกร้านหนึ่ง ลำไยก็ขายบ่นะ
แม่นโนนจำปาเด้อ บ่แม่นจำปานวง
โอ้ บ้านโนนจำปาเนาะยาย
จ้า
โอ้ พี่น้องมามันติดกันนะ เดี๋ยวสิลง
บ้านติดกัน
เดี๋ยวสิลงไปเลย โนนจำปาเลยเนาะ ไอ้วันจำปา พี่น้องว่ามันติดกัน โลละ 120 ขอเบิ่งนี่นะครับ เคยไปตั้งแต่มันเป็นดอก จะเพิ่นเอามาขายล่ะ โลละ 120 บาท
หมอนทอง
โอ้ หมอนทอง
หมอนทอง มีกบสุวรรณ มีพวงมณี สามอย่าง
หมอนทอง
นี่เรื่องสีสุกเลย
ให้พวงมณีให้ตัวแบบนี้
พวงมณีนี่ พวงมณี
โอ้ หน่วยน้อยๆ ป้อม
ๆ พวงมณี
แล้วอีหยังก็สุวรรณ สุวรรณมา
กบสุวรรณนี่
โอ้ นี่ โอ้ รูปทรงงามเนาะ
หนามใหญ่
โอ้ สังเกตหนาม โลละ 120 บาท พี่น้องบ้านติดกัน สับปะรด
มัน
เงาะ
ก็ราคานี่แหละ
เงาะขายอย่างไดเงาะนี่ โลจักบาท
ก็ไอ้เรามาสวนคนไม่คนขาย ในร้านค้านะ
โลละ 35
โล 25
อ๋อ โลละ 25 4 โล 100
ให้โลละ 100
สับปะรดดิ
สับปะรดหน่วยละ 10 บาท
โอ้ ขาย
ปัตตาเวีย ปัตตาเวียดิ
ขายเป็นลูกเลย ลูกละ 10 บาท
บอกให้หนึ่ง
นึกว่าที่บ้านจะเป็นว่า 2 บาทติดกันพี่น้องเดี๋ยว
3 โล 320 300
ขอบคุณหลายๆ นะครับ
ครับ
โอ้ย ผมมาถ่ายคลิปก่อนนะ บ่ทันมีกระสอบดินสอบทรายนะครับนะ เพิ่งเอาลงมา เดี๋ยวพาไปชม หมู่บ้านชายแดนก็จะมีประมาณนี้นะครับ ด้วยข่าวๆ นะครับ เหตุการณ์บ่สงบหยังซี้ เพิ่นก็เตรียมพร้อมไว้นะครับนะ ก็สะอาดนะครับนะ สะอาดนะครับ เข้าไปใช้งานได้จริงครับ นะครับ เนี่ย เพิ่นก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับนะ ทางด้านชายแดนนะครับ บ้านจำปานวง บ้านโนนจำปานะครับ ขึ้นสองบ้านเลยดีกว่า บ้านโนนจำปา บ้านจำปานวงนะครับ บ้านชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ชายแดนไทยกัมพูชา ถ้าตรงๆ ก็ 12 กิโลนะครับนะ ถ้าอ้อมๆ ก็ 15 นะครับ จากข้อมูลนะ เสียงเพลงมาพี่น้องนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมอาจจะเปิดสร้างรายได้ครับ เอาประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับนะ เฮ้ย บรรยากาศ
เอาอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ นี่อยู่นี่
นี่ขนาดหว่านแหบ่แตกเด้พี่น้องนี่ <laughs> ถ้าว่าแตกนี่บ่ได้เลย <laughs> หว่านบ่แตกได้จังได๋นี่ นี่พระสูตรครับ ใส่งามๆ เลย พระสูตร ขาว นี่ ในต้มนึงแหละ เออ มองหันเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หลุดออกจากกันนี้
บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี โอ้ประสูติออกจากตออีหลี นี่ขนาดว่านแตกได้พี่น้องเห็นตัวนึงได้หาว่าแตกจังสิได้สอง <laughs> ว้าวไป
ออกอีกแล้ว
ว้าโอ้ยมันตื่นโหด
ยังดับไฟนี่
พอได้หาเครื่องอยู่
โอ้ยพอได้หลายตัวเลยดิ ได้ปลา7-8 ตัวเลยดิ ว่านี่คุยยังไงก็ดีตัวเลย
คุยคนบ่ทันใส่
บ่ผ่าน
เอาไปพุ่นพุ่น คิดต่างทำต่าง เออ
แต่มันจะออกแหละทั้งพี่มันตื่นมันยกพวกขึ้นเนาะ
โอ้มีคนจมน้ำเอาเกงขาสั้นให้หน่อยเด้อ ดูนี่ เฮ้ยเจ้าเข้ามาเด้อข้างหลังบ้านเจ้า
ไปประกาศ
เขาอยู่
ผู้ใหญ่บ้านไปเลยเว้ย
อยู่โซนเลย นี่หัวหินนี่
โอ้ยเดี๋ยวเขาสิมา
มาเจ้ามาเจ้าดิเอาเกงขาสั้นให้ผมนำ ไป
ตกน้ำ40
เฮ้ย
กินต้มปลาน้ำกันอีกฝรั่งบรรยากาศเป็นไง หลังบ้านตาไหมมองมาที่เจ้าที่ลงมาต้องจากข้างล่าง
ครับโอ้เห็นง่ายๆเลย
จะลงน้ำ มากินปลาดิ
โอ้ต้มใส่ใบมะขาม โอ้เพิ่นประสูตรเพิ่นมาต้ม
มากินน้ำดูก็บ่ดีเด้อทีมงานเนี่ยปล่อย
อยาก
บ่ได้เฮ็ดหยังเขาว่ามีแต่เลาะหากิน
โอ้ยต้มสมไปรวย
เบิ่งครับสดเบิ่งครับนี่
สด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 ให้เบิ่งเนี่ย
เรายกซะ
ใจกัน
อืม
อร่อยครับ อร่อย อร่อย
แจ่วบอง
ส่วนในมาตรฐานแฮง
บ่ต้องกินข้าวดอก ซดแต่น้ำสิ แซ่บแล้ว
บ่ตำ สมไปรวยอีหลีเด้น้ำต้มน่ะ
พอดี พอดีนั่น ใส่เข้าไปจักเม็ดหนึ่งอะ
เอาเห็นปูหรือ
เอามานี่มั้ง
ฮะ
โอ้ เทศก็เทศ
เออ ปู
เอา ถ่ายไปเลย
อันนี้ของแท้เนาะ
แซ่บ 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 พี่น้อง แซ่บ
ชิมหมดอะ
เออ ชิม ชิมเบิ่ง
เออ เอา
เอา
ของแท้เนาะครับ
นี่บ่ของแท้
ของแท้
กระดูกถิ่มเลยนะกระดูกอะ
พยาบาลต้องเอาซ้อนใหญ่ธรรมดา
ใหญ่ก็
สุดยอดเนาะ กินหมดเนี่ย
เอา ฮ้อน ฮ้อน
ใหญ่ได้ซ้อนครับ อันนั้นหน่อย พี่น้อง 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 พี่น้อง
อร่อยมากครับ อร่อยมาก
เอ้ย
พี่น้อง พี่น้อง อร่อยมาก
เอา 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 มา มา มา
ต้ม
ตีออก ตีออก
อ๋อ ขออนุญาตกันพี่น้อง ขออนุญาตกันพ่อแหละ
นั่งเก็บ